สวัสดีค่ะทุกคนคะ เราอยู่กันที่มัสยิดบางหลวงค่ะ อยู่ที่คลองบางหลวง กรุงเทพมหานครนะคะ ทุกคนคะ สังเกตไหมคะว่าหน้าบันของที่นี่งดงามมากเลย เห็นไหมคะว่าจะมีลักษณะเป็นพานเขียวๆนะคะ รองรับในส่วนของ ลักษณะเป็นกลมๆสีชมพูอะค่ะ เห็นตัวอักษรด้านในที่เป็นสีเหลืองไหมคะ อันนั้นน่ะ จริงๆแล้วเนี่ยอ่านว่าอัลเลาะห์นะคะ เป็นภาษาเขียนของอิสลามนะคะ แล้วก็ดอกไม้ที่ทุกคนเห็นประดับประดาที่หน้าบันทั้งหมดเนี่ย ถ้าสังเกตแวบๆมองผ่านๆจะเข้าใจว่าเป็น รูปแบบตามที่ร3จะใช้ในการสร้างวัดนะคะ เป็นพระราชนิยมของพระองค์ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเป็นดอกเขาเรียกว่าเป็นใบอะคันตัสนะคะอะคันตัส เป็นใบไม้ที่ใช้รองรับในส่วนของเสาวิหารหรือว่า เสาวิหารแหละค่ะทุกคนนะคะ ตามที่ยุโรปเขานิยมสร้างกันนะคะ แต่ว่าเวลาเรามองแบบเราจะเข้าใจว่าเอ้ยเป็นดอกคล้ายๆเหมือนพุตานหรือว่าเป็นดอกไม้นานาพันธุ์ที่เวลารัชกาลที่3สร้างวัดวาอารามเนี่ยก็จะนิยมใช้รูปแบบแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญที่เรียกที่นี่ว่าเป็นมัสยิดบางหลวง หรือว่ามัสยิดกุฎีขาวก็เพราะว่าทุกคนสังเกตไหมว่ามีสีขาวทั้งหลังเลย แล้วหลังคาเนี่ยจะเป็นสีเขียวล้วน จะแตกต่างจากเจดีย์แตกต่างจากวัดไทยที่ไม่ว่าจะเป็นอุโบสถหรือวิหารเนี่ยหลังคาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบสองสีนะคะ ขั้นต่ำเลยคือสองสี จะไม่เคยเห็นสีเดียวนะคะทุกคน แต่ของที่นี่คือเป็นสีเขียวสีเดียวเลยนะคะทุกคน วันนี้เราไม่ได้เข้าไปด้านในนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าในเวลาที่กี้มาเนี่ยเป็นเวลาที่ทาง เขายังไม่มีการเข้าไปละหมาดกันด้านในนะคะ แล้วก็จริงๆ ถ้าเราจะเข้าไปด้านในเราต้องไปขออนุญาตโต๊ะอิหม่ามก่อนนะคะ เพราะด้านในก็มีจุดสำคัญที่เขาเรียกว่า กี้จะออกเสียงถูกไหมเนี่ย มินบันนะคะ มินบันคล้ายๆเหมือนเป็นแท่นๆที่เวลาโต๊ะอิหม่ามจะมีการพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปอยู่บนนั้นน่ะนะคะ ทุกคนถ้าเทียบกับไทยก็คือธรรมาสน์อะประมาณเนี้ย รูปแบบจะเป็นทรงแบบไทยอย่างแท้เลยนะคะทุกคน มัสยิดแห่งนี้เนี่ยเป็นการผสมผสานกันระหว่างไทยจีนแล้วก็ยุโรปนะคะบางทีคนไทยเดินผ่านมาก็ยกมือไหว้นะคะ คิดว่าเป็นวัดแต่จริงๆตรงนี้เป็นมัสยิดบางหลวงนะคะ สร้างตั้งแต่ร.1นะคะ แต่ว่ามีการมาบูรณะจนสมบูรณ์แบบนี้ตอนยุคร.3นะคะ ดังนั้นถ้าบอกว่าสร้างร.1ผิดไหมไม่ผิด แต่ถ้าบอกสร้างร.3เนี่ยทุกคนจะเข้าใจได้มากกว่าว่าสร้างตอนร.3เพราะว่าที่สมบูรณ์แบบนี้ก็คือร.3แล้วก็ตอนร.6ก็มีการมาทำอะไรเพิ่มเติมอีกด้านในนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้เข้าไปด้านในก็เดี๋ยววันนี้พอแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวกี้จะมาที่นี่อีกแน่นอนเพราะกี้อยากเข้าไปด้านใน สวัสดีค่ะ